Kita sekarang so ada pasangan baru.
ความรักน่ะก็เหมือนการเติม Robux ถ้าไม่เติมอ่ะเราจะรู้ได้ไงว่ารักมันมีอยู่จริง ร้านนี้เลย reaperx Shop ร้านเติม Robux ของคนที่อยากมีความรัก เริ่มต้นสู่ความรักง่ายๆเพียงแค่ 1 บาท แต่ถ้าต้องการโปรโมชั่นรักสุดคุ้ม ก็สามารถเติมได้ในระบบ ID Pass แต่ถ้าไม่จุใจกับความรักร้านเขานะครับก็มีระบบรับฟาร์มรักด้วยนะ ลิงก์นะครับอยู่ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆล่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนเลยครับ โอ้เย่แล้วก็อยู่ผมเองครับไมกี้และอาทิสนกน้อยคู่ใจของผมเอง ซึ่งภายในวันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งวันการอัปเดตนะครับของ All Star Tower Defense หรือ map นี้นี่เองนะครับผม และณเวลานี้นะครับเป็นเวลา 11 โมงเช้าของเวลาประเทศไทยนะครับตอนนี้ตู้สุ่มเนี่ยก็มาให้เรานะครับสุ่มตัวแรกหรือสุ่มตัวใหม่กันแล้วนะครับตัวที่มาครั้งแรกนะครับตอน 11 โมงเลยเนี่ยนั่นก็คือนะครับโกคูโรสเอ้ยไม่ใช่โกคูแบ็กที่เป็นเวอร์ชัน5 ดาวหรือจะเรียกโกคูโรสก็ได้ถ้าผมเรียกไม่ผิดนะตอนนี้นะครับผมยังไม่มีเดี๋ยวจะทำการสุ่มไปเลยแล้วกันแพ็คแรกนะครับ10 ครั้งดูที่ออกไหมสุ่มไปครับ ยังไม่มาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะ re-speed เอาแล้วกันนะ โอเคตอนนี้ถือว่าออกแล้วนะครับสุ่มเพียงแค่10 ครั้งเท่านั้นเองยังถือว่าดวงของผมนะครับยังมีอยู่โอ้โหดีเลยว่าเกือบคิดว่าจะหมดไปเยอะแล้วนะคิดว่าเพชรมาไม่พอโอเคเราได้ไปนะครับแล้วก็สุ่มที่เหลือต่อเลย เดี๋ยวเรามาดูหน้าโกคูแบ็กสิครับหรือโกคูโรสนะครับที่พี่แกเนี่ยเป็นเวอร์ชั่นผมสีชมพูอองตองนี้นะครับอยู่ไหนเดี๋ยวเรานะครับจะตัดฉากไปรีวิวตัวละครนี้กันเลยแล้วกัน โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับก็เข้าสู่ช่วงรีวิวตัวละครกันแล้วนะครับหลังจากที่ผมเนี่ยสุ่มได้โกคูโรสมานะครับตอนแรกที่ผมเข้ามาเนี่ยผมลืมเอาโกคูแบ็กเวอร์ชัน4ดาวมาด้วยนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยเอาโกคูแบ็ก4ดาวเข้ามาแล้วนะครับเมื่อกี้ออกเข้าใหม่นะครับเพื่อที่จะแบบว่าทำการเปรียบเทียบให้กับเพื่อนๆดูนะครับผมจะวางโกคู โรสตรงไหนเดตรงนี้แล้วกันนะครับน่าจะโอเคอยู่นะวางตรงนี้ไปนะครับซึ่งเริ่มต้นของพี่แกเนี่ย damage นะครับอยู่ที่180นะครับ speed นะครับอยู่ที่7ระยะการโจมตีนะครับอยู่ที่25นะครับอันนี้เป็นของเลเวล1นะครับเอาผมลืมเปิดเอฟเฟกต์หรือเปล่าเนี่ยเปิดเอฟเฟกต์ไปที่เรียบร้อยนะครับแล้วดูการโจมตีมีสายฟ้าเดี๋ยวนะเป็นสายฟ้าสีดำใช่ไหมครับแล้วก็มีความเป็นชมพูอ๋ออีเดี๋ยวนะมันโอ้ยโอ้มันอารมณ์แบบว่าเป็นการช็อตนะครับแล้วก็ระเบิดเลยเรียกได้ว่าเท่ผมไม่ <laughs> ตอนแรกจริงๆผมอยากจะพูดชื่อท่าแต่ละท่าของโกคูโรสตัวนี้นะครับแต่ผมนะครับไม่ได้ดูดราก้อนบอลเนี่ยเวอร์ชันนี้เลยนะครับก็เลยไม่รู้ว่าจะพูดชื่อท่าอะไรไปบ้างครับเอาแบบว่าพูดในมุมของคนที่แบบไม่เคยดูมาก่อนแล้วกันนะอันนี้ก็จะเป็นการสร้างความเสียหายแบบเฉพาะจุดนะครับ ก็เป็นตัวทั่วไปนะยังไม่ได้ถือว่า peak อะไรมากนะเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบกับตรงนี้แล้วกันอันนี้โกคูแบ็กนะครับเวอร์ชัน1เหมือนกันนะเห็นไหมมันยังไม่ได้อัปเกรดสักขั้นเลยนะครับการโจมตีก็เหมือนกันไหมเหมือนพี่แกจะแบบเบ่งพลังเห็นไหมเบ่งพลังแล้วก็ช็อตสายฟ้ามันเหมือนกันเลยอ่ะ <laughs> มันต่างกันเดิมตัวไหนเดี๋ยวผมจะวางบูมาก่อนแล้วกัน โอเค วางบูมาหาเงินก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันยังสามารถจัดการได้อยู่นะอันนี้ตั้งเป็น first อันนี้ก็ตั้งเป็น first นะครับ แต่ damage เนี่ยมันต่างกันพอสมควรเลยเห็นปะ35 นะครับ speed อยู่ที่ 7 ระยะการโจมตีเท่ากันนะครับ แต่ damage เนี่ยเพิ่มมาก โอ้โห กี่เท่าเนี่ย เพิ่มมากกว่าเท่าตัวเลยนะเพื่อนๆถือว่าเจ๋งนะฮะ อัพแต่ละขั้นเหรอ อันนี้อัพอยู่ที่ 400 นะครับ ส่วนตัวนี้ก็อัพอยู่ที่ 400 เช่นเดียวกัน อันนี้ผมก็จะอัพบูมาก่อนละกัน หาเงินก่อนนะครับช่วงนี้ก็หาเงินก่อนนะ ไม่งั้นถ้าเกิดเราไม่หาเงินเนี่ย เราก็จะไม่มีเงินอัพตัวละครเหล่านี้นะครับ โอเค การโจมตีก็ถ้าโดยส่วนตัวที่วัดได้ตอนนี้นะเพื่อนๆ ในส่วนของเอฟเฟกเนี่ยต้องเรียกได้ว่าโกคูโรสเนี่ยถือว่าเหนือกว่าโกคูแบ็กนะครับ โอเค งั้นผมก็จะอัพโกคูโรสไปอีกขั้นหนึ่งแล้วกัน อัพไปนะครับ รูปแบบการโจมตีก็เหมือนเดิมใช่ไหม เพราะว่าเมื่อกี้ผมอ่านดูแล้วมันไม่มีอะไรเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ damage ของพี่แกนะครับพุ่งมาอยู่ที่ 280 แล้ว damage พุ่งมา 280 ก็เพิ่มมา100นะครับ ถ้าผมอัพอีกขั้นหนึ่งเนี่ยในราคา 700 ใช่ไหม damage ก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็นระยะการโจมตีเพิ่มขึ้นมา 8 หน่วย อ๋อ อันนี้ก็เพิ่มมาแล้วนี่นะ ตอนแรกมัน 25 นะครับ ตอนนี้เพิ่มมา 8 หน่วยแล้ว อยู่ที่ 33 นะครับ อันนี้ผมก็จะอัพบูมาไปก่อนแล้วกันนะ ตัว power หวังว่าน่าจะตีเข้าอยู่ใช่ไหม แล้วประเด็นคือตอนนี้ตัวหลุดไปเยอะมากครับเพื่อนๆ เดี๋ยวนะ ผมจะต้องแอบวางตัวอื่นช่วยแล้วแหละ โอเคครับเพื่อน ต่อจากความเดิมตอนที่แล้วนะครับ ผมเนี่ยอัพโกคูโรสไป 1 ขั้นนะครับ ตอนนี้ผมจะอัพโกคูแบ็กอีกขั้นหนึ่งเริ่มแบบว่ามีความลนๆแล้ว อัพไปขั้นหนึ่งนะครับ damage เนี่ยห่างกันมากเลยสำหรับขั้นแรกนะครับ แล้วเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็อัพไปอีกขั้นหนึ่งเลยนะครับโกคูแบ็กนะครับสำหรับขั้นที่2นะครับเป็น LE แล้ว เป็น LE ทรงกรวยแบบนี้เลยครับเพื่อนๆ โอ้โหแล้วดูพุ่งไปโจมตีเฮ้ยเท่อยู่นะ ถ้าต่างกับโกคูแบ็กนะครับที่ผมไปอัพอีกขั้นหนึ่งเนี่ยก็ถือว่าโจมตีธรรมดานะครับขั้น 2 แต่สำหรับโกคูโรสเนี่ยน่าจะอัพได้ประมาณถึง 4 ขั้นเลยเดาว่านะครับเดี๋ยวเราจะอัพอีกขั้นหนึ่งเลยแล้วกันอัพอีกขั้นหนึ่ง damage เพิ่มขึ้นนะครับ การสร้างความเสียหายเป็น AOE เหมือนจะกว้างขึ้นหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับน่าจะกว้างขึ้นแหละ อัพขั้นสุดยอดนะครับ2,900ว้าวกว้างมากเฮ้ยยังเท่เฮ้ยสุดยอดพลังอะไรครับเนี่ย เฮ้ยมันคือท่าไม้ตายอะไรอ่ะหากเพื่อนๆคนไหนรู้นะครับว่าท่าไม้ตายนี้มันชื่อว่าอะไรอย่าลืมนะครับที่จะคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับเอ้ยอย่างเท่แล้วดูเปรียบเทียบกับโกคูแบ็กธรรมดาอัพขั้น max เลยนะครับอันนี้ก็ max แล้วอันนี้ก็ max นะครับโกคูแบ็กเนี่ยก็ยังโจมตีแบบว่าเดี๋ยวนะ อ๋อเป็นพลังคลื่นเต่าแล้วโอเค มันเรียกว่าพลังคลื่นเต่าหรือเปล่าถ้ามันเป็นเวอร์ชันสีดำโจมตีออร่าสีม่วงแบบนี้ถือว่าใช้ได้นะครับแต่ถ้าเปรียบเทียบกับตัวเนี้ยคือห่างกันมากเลยเพื่อนๆเฮ้ย skill มันเวอร์มากครับเดี๋ยวนะผมขออนุญาตวางโกคูเพิ่มเลยโอเคอยากเห็นแบบเต็มที่นะครับว่าถ้าวางหลายๆตัวเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนอ่ะเฮ้ยตอนนี้ผมก็ถือว่าอลังการเลยนะครับ โอเค อัพขั้น max เลยนะครับ ถ้าไม่ max เนี่ยมันจะแบบว่าไม่เห็นพลังแบบเต็มที่ดูนะสองตัวนะครับใส่ครับพลังหล่นลงมาจากฟ้าโอ้เป็นไงครับโอ้ยอย่างเท่นี่เฮ้ยอันนี้ผมออกอวยเต็มที่เลยนะเฮ้ยรู้สึกชอบนะครับแล้วสามารถตีตัวแอร์ได้ด้วยนะ damage นะครับอยู่ที่ 700 ถือว่าไม่ธรรมดานะ ถ้าเปรียบเทียบกับตัวที่เป็น 5 ดาวนะครับตัว 5 ดาวและยืนบนเนินหรือตีตัวแอร์ได้เนี่ย damage 700 ผมถือว่าเยอะนะครับเยอะกว่ามีฮอกอีกแต่เราต้องยอมรับนะครับว่ามีฮอกเนี่ยมันขึ้นชื่อเรื่องแบบว่าระยะทางที่เป็น AOE ในทางตรงแบบไกลๆนะครับเพราะงั้นไอ้ส่วนตรงนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าตัวไหนดีกว่ากันนะแต่ถ้าพูดได้เต็มปากก็คือ damage ของโกคูแบ็กเนี่ยเหนือกว่าหลายๆตัวที่แบบว่าโจมตีตัวแอร์ได้นะครับสำหรับ 5 ดาวนะครับแต่ส่วนเรื่องดีไม่ดียังไงเนี่ยเดี๋ยวผมต้องทำคลิปพิสูจน์ออกมาอีกทีนึงนะครับผมโอ้โห skill ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยววางเพิ่มอีกวางตรงนี้นะครับแบบจอบฐานป้อมเลยเป็นไงเฮ้ยเรียกได้ว่าแทบไม่ได้ออกมาเพื่อนๆดูดิโจมตีอย่างโหดโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้คลื่นที่มันแบบกระจายกระจายแบบนี้ทำไมผมรู้สึกมันเหมือนแบบพลังของฟูจิโทระวะจริงๆเนี่ยคือที่มันเป็นกระจายกระจายวงกลมแบบนี้เพื่อนๆเฮ้ยมันเหมือนฟูจิโทระเลยนะแอบย้อมแมวปะเนี่ยเฮ้ยใช้ได้นะพลังสุดยอด อันนี้ถือว่ายอมรับได้นะครับแล้วก็คุ้มค่าแก่การรอคอยนะ แล้วประเด็นคือไอ้ผมเนี่ยก็มีโกคูแบ็กถึง 2 ตัวนะครับตอนแรกว่าจะอีโวแต่คิดไปคิดมานะครับคือผมเนี่ยไม่มีไอตัวพวกแบบว่าเป็นวัตถุดิบแบบเนี้ยไอพวกที่เป็นแบบว่าหัวแดงเนี่ยครับหัวแดงหัวม่วงหัวเขียวเนี่ยผมไม่มีนะก็เลยแบบว่าเสียเพชรแล้วก็สุ่มให้กับเพื่อนๆดูกันเลยแล้วกันอุ้ยผมชอบนะออร่าเดี๋ยวเห็นไหมอันนี้อ๋อพี่แกใช้เคียวด้วยเหรอผมเพิ่งสังเกต มีเคียวด้วยแฮะเอ้ยอย่างเท่ แสดงว่าพี่แกใช้เคียวแล้วก็ไปฟันโจมตีระเบิดพลังอย่างนี้เหรอเฮ้ยส่วนตัวผมว่ามันโอเคอยู่นะครับโอเคนะครับตอนนี้ก็ถึง wave ที่ 15 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรามารอดูนะครับว่าบอสเนี่ยจะอยู่ได้นานแค่ไหนนะ <laughs> คือดูดิมันโหดมากอะเพื่อนๆดู skill ไอ้2ตัวนี้ตกงานแล้ว <laughs> ตกงานเลยนะครับแค่โกคูแบ็กตัวเดียวเนี่ยดูบอสออกมานะครับ mini boss ครับแตกครับแป๊บเดียวครับโอ้โหเดินออกจากบ้านไม่ถึง5 ก้าวเลยนะครับเรียกได้ว่าแตกแล้วครับผมแล้วเราก็รับตัววัตถุดิบไปตามระเบียบครับ